ครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมธีรพัฒน์เกษมเมษาชวุฒิครับเป็น เจ้าหน้าที่ที่ดูแลตัวหุ่นตัวนี้ครับชื่อตัวหุ่นยุทโธปกรณ์ครับ
เล่าเลยค่ะเดี๋ยว
ครับ
ชื่ออะไรครับหุ่นนี้ชื่ออะไรครับ
เป็นหุ่นยุทโธปกรณ์ครับ มีหน้าที่เอาไว้สำรวจพื้นที่เสี่ยงภัยครับก็คือหุ่นตัวนี้ ทาง EOD ได้นำไปใช้งานครับก็คือสามารถเข้าไป เป็นสำรวจพื้นที่เสี่ยงภัยได้ครับก็คือหุ่นของเขาสามารถ ปีน ไต่บันไดหรือว่าสามารถเข้าไปในช่องแคบเพื่อสำรวจเพราะว่า ในตัวหุ่นจะมีกล้องรอบด้านนะครับเพื่อเอาไว้สำรวจ ข้างในแล้วก็จะมีกล้องตัวกล้อง thermal อย่างหนึ่งเอาไว้ ดูผู้ ก่อการร้ายหรืออะไรที่ เป็นพื้นที่อันตรายที่เอาไว้ ให้ เข้าไปให้เจ้าสำรวจก่อนเจ้าหน้าที่ครับก็คือให้เจ้าหน้าที่ดู พื้นที่
สมมติไปเจอระเบิด
ครับ ถ้าสมมุติผู้ระเบิดก็จะสามารถ ติดตั้งปืนฉีดปืนยิงปืนฉีดน้ำแรงดันสูงเพิ่มเติมเข้าไปได้ครับจะเป็นส่วนของข้างบนนี้
อันนี้ใช้จริงแล้ว
ยังไม่ใช้จริงครับแต่ มีตอนส่งมอบก็คือมีการทดสอบในพื้นที่ ที่ตั้งที่ทดสอบเตรียมทดสอบขึ้นมาครับ ตัวนี้สามารถ มันใช้เป็นสัญญาณตัวพวก 4G cellular ครับก็คือถ้าเป็นสัญญาณมือถือเข้าถึงก็สามารถไปได้ทุกที่เลย ครับ คนควบคุมคนเดียวใช่ครับควบคุมด้วยจอยสติ๊กครับ
แล้วนี่มันเชื่อมต่อกับอะไรที่มีกล้องอ่ะเชื่อมต่อ
จะมี station อยู่ทางด้านหลังเป็นกระเป๋าสะพายครับ ครับเป็นแท็บเล็ตแล้วก็เป็น สามารถดูกล้องผ่านแท็บเล็ตได้เลย